โอเคค่อยๆเลี้ยวนะคะแล้วมองเฉพาะเลนตัวเองอย่าไปมองเขานะ หยุดให้เขาก่อนก็ได้ค่ะถ้าเราไม่มั่นใจ แล้วมองตรงไปในเลนซ้ายของตัวเองนะอย่ามองข้างๆนะคะมองท้ายกระบะคันนี้ไว้มองไฟเบรกด้านขวาไว้ให้รถเราเริ่มชี้ตรงเขาก่อนค่ะ แล้วปล่อยเบรกขึ้นไปด้วยแล้วค่อยๆคืนค่ะนั่นแหละแล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะ ใช้คันเร่งไปเบาๆมองตามมอเตอร์ไซค์คันนั้นไว้ใครแซงไม่ต้องเบรกนะ แล้วก็ห้ามหักหลบนะคะค่อยๆไปของเราอย่างนี้แหละ แล้วก็มองยาวไว้มองท้ายคันนั้นที่กำลังขับอยู่อะค่ะ เวลาใครเปิดประตูออกมาจากรถเขาไม่ต้องตกใจแล้วก็ห้ามหักหลบนะเวลาขับในทางตรงอะค่ะช่วงแรกมองไกลไปข้างหน้าก่อนนะคะ อย่าเพิ่งมองกระจกมองข้างเยอะนะ เพราะเรายังมือไม่นิ่งพอนะคะ แล้วมองตามมอเตอร์ไซค์คันนั้นเลยค่ะ รู้สึกว่าชิดทางไหนให้เราปรับได้เลยนะ ตรงนี้เป็นเนินกระโดดนะคะแตะเบรกชะลอช้าๆแล้วมองคนที่ใส่เสื้อสีแดงไว้ก่อนนะคะ โอเคหลังจากนั้นก็ค่อยๆมองไปถึงปากซอยเลยค่ะแล้วขับให้รู้สึกว่าอยู่ฝั่งซ้ายของตัวเองนะคะ เราห้ามจ้องคนที่เดินอยู่นะมองทางที่เราขับไปได้ค่ะ เนี่ยค่ะค่อยๆไปแล้วมองแท่งขาวแดงตรงนั้นไว้เราชิดทางไหนมากไปไหมคะ นี่แหละคนเดินอ่ะส่วนมากเขาเล่นโทรศัพท์แต่นี้ไม่ค่อยระวังรถนะคะอย่าไปมองเสาไฟที่มันล้ำออกมานะมอง barrier สุดทางตรงนั้นนะคะแล้วดึงรถเราให้ตรงกับฝั่งตัวเองแล้วเจอเนินกระโดดต้องชะลอน้อยๆนะห้ามเบรกกระทันหันนะคะ แล้วก็ห้ามมองเนินนะคะ โอเคเราก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายไว้ ก่อนเลี้ยวนะมองรถขวาแล้วก็มองรถย้อนศรทางด้านซ้ายด้วยนะคะนี่แหละแบบนี้แหละ เท้ารอที่เบรกไว้นะคะเนี่ยถ้าเกิดฟุตบาทมันแนบไปได้อย่างนี้ใช่ไหมมันไม่ได้ยื่นออกมามากก็เอียงตามฟุตบาทไปนิดๆแต่โอเคเลนซ้ายสุดเราเลี้ยวเข้าไปก่อนเลยค่ะเนี่ย เลนเนี้ยเลนที่รถจอดอยู่ค่ะเก็บหน้ารถเข้ามาแล้วก็ปล่อยเบรกออกไป แล้วมองคันนี้ไว้ค่ะแค่ปล่อยเบรกนะห้ามใช้คันเร่งนะคะพอรถเราตรงกับป้ายทะเบียนเขาก็ค่อยทยอยคืนค่ะ แล้วก็อย่าเพิ่งออกขวานะกลับมาก่อนนะคะเปิดไฟเลี้ยวขวาค่ะแล้วเช็คกระจกขวาไปได้ไหม
มีรถ
มีรถก็มองตรงค่ะแต่เลื่อนไปเรื่อยๆหลังคันนี้ไปได้ไหม โอเคค่อยๆเบี่ยงเลยค่ะเบี่ยงแล้วมองข้างหน้าค่ะไปเลนเดียวนะแล้วก็เติมคันเร่งไปด้วยค่ะ มองตามรถตู้ไว้ ดึงรถเราให้ตรงกับรถตู้ไว้ค่ะมองแค่รถตู้นะขวาทิ้งไปเลยเพราะเรามองกระจกไว้แล้วได้เลนเราปิดไฟเลี้ยวเลยนะคะ โอเคตอนนี้ห้ามออกนอกเลนตัวเองนะ ต้องไปตามกรอบถนนถ้าถนนมันเบี้ยวไปเบี้ยวมาก็ต้องขับตามเส้นที่เขาให้ไว้นะคะโดยเฉพาะทางซ้ายเห็นไหมเลนเขาจะไม่มีอย่างเงี้ยต้องระวังรถแทรกทางซ้ายด้วยนะคะ แล้วก็มองตรงไว้นะไปตามกรอบเลนตัวเองส่วนความเร็วก็ต้องควบคุมไม่ได้นะคะ เนี่ยถนนเส้นนี้มันยากเดี๋ยวมีเส้นเดี๋ยวไม่มีเส้นเนี่ยคราวนี้ต้องย้ายไปขวาอีกเลนหนึ่งแล้วนะคะเราก็บอกคันเร่งระวังมอเตอร์ไซค์นะกลับมาเลนตัวเองค่ะกลับมาเลนตัวเอง ถ้าไปไม่ได้ข้างหน้าให้เราชะลอแค่นี้แหละค่ะแล้วก็มองตรงค่ะ ถ้าเขาผ่านไปแล้วนะการกดเบรกต้องค่อยๆกดนะคะเมื่อกี้กดเยอะไปนิดหนึ่ง อย่ามองจักรยานนะมองไกลไปข้างหน้านะคะแล้วก็ใช้คันเร่งไปเบาๆเห็นไหมแถวนี้ก็จำกัดความเร็วไม่เกิน50แค่นั้นเองนะคะแต่เราไม่ต้องเช็คหน้าปัดนะแค่มองทางค่ะรู้สึกว่าความเร็วให้เหมาะกับทักษะตัวเอง เราขับชิดซ้ายอยู่แล้วไม่เป็นไรนะคะ เรามองยาวๆไว้นะคะถ้าคันนี้กันชนหน้าเขาล้ำมาก็ชะลอให้เขาไปก่อน หลังจากนั้นก็มองตามป้ายทะเบียนเขาเนี่ยแหละค่ะ อย่าไปมองรถซ้ายนะอย่ามองรถจอดนะคะจ้องป้ายทะเบียนคันหน้าแล้วเราจะรอดค่ะให้เชื่อความรู้สึกตัวเอง แบบนี้แหละจ้องตาแข็งๆแบบนี้ไปเลยขับเลนซ้ายสิ่งต้องระวังก็คือรถออกจากซ้ายมาอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดกันชนหน้าเขาไม่ล้ำฟุตบาทมาขับตามเส้นตัวเองนะของเราต้องอยู่เลนซ้ายไว้นะคะ ถ้าเกิดกันชนหน้าเขาไม่ล้ำฟุตบาทแสดงว่าเขาหยุดให้เราไปก่อนแต่ถ้าเกิดเขาล้ำออกมาไหลมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยเขาไม่รอแบบเนี้ยค่ะ ข้างหน้าซ้ายมือเป็นปั๊มน้ำมันก็ต้องระวังรถเข้าออกนะคะ แล้วก็มองยาวที่สุดที่เรามองได้เลย ตอนนี้เราขับไปก่อนนะคะเพราะแถวนี้คุณนัทก็ไม่ชินทาง นักเรียนคนก่อนของเราอยู่ซอย119ใช่ไหม119แล้วก็ไปทางไหนนะเขตนั้นนะ แล้วก็มองยาวๆนะคะดูนะมีผู้ติดตามอีกไหมนะคะถ้าไม่มั่นใจก็ชะลอไว้ค่ะเผื่อเขาไม่ดูเรา แล้วก็มองตรงไว้ค่ะอย่าไปมองหาเขาแล้วก็ค่อยๆปล่อยเบรกไปใกล้เขานิดนึงแล้วดูถ้าไม่มีใครแตะเบรกไว้นะคะนี่แหละทางถูกไม่มีอยู่จริงแล้วก็มองตาม ป้ายทะเบียนคันหน้าเหมือนเดิม ถ้าไปไม่ได้รอก่อนค่ะแต่ปล่อยรถไหลไปเรื่อยๆนะโอ้เบี่ยงได้แล้วมองตรงเลยค่ะมองกระบะไว้ ต้องดูว่าเลนถัดไปเป็นใครนะให้มองคันนั้นไว้นะคะ ความยากก็คือถนนมันยังไม่ปกติอย่างเงี้ยค่ะจะยากหน่อยสำหรับมือใหม่ เดี๋ยวสัญญาณไฟข้างหน้านะคะเดี๋ยวจะตรงไปก่อนนะก็ขับตามกรอบตัวเองนะคะแต่ต้องมาดูนะว่าลูกศรตรงเลนที่เรารออยู่ตรงพื้นนะคะเขาให้ตรงหรือว่าให้เลี้ยวนะคะ สังเกตสัญญาณไฟเหนือศีรษะก่อนที่เราจะข้ามผ่านไปด้วยนะบางทีมันเปลี่ยนเป็นแดงนักเรียนก็ไม่รู้นะคะ เนี่ยรถจะออกถ้าเกิดเขาไหลมาเรื่อยๆแต่เบรกไว้นะคะเห็นไหมสองแถวคนก็จะลงด้วยดังนั้นเราก็ต้องเตรียมหยุดนะคะ นี่แหละประสบการณ์ที่เราต้องเพิ่มขึ้นก็คือเดาใจได้ว่ารถคันนั้นอ่ะเขาทำแบบนี้เพราะอะไรนะคะ แล้วปกติต้องขับรถไปทำงานเองไหม
ไม่ค่ะ แฟนคลับ
ไม่ค่ะ เป็นนักร้องมีแฟนคลับ เพราะฉะนั้นดูแล้วอะค่ะน่าจะยังไม่มั่นใจกับการเจอรถเจอถนนอย่างนี้แหละแล้วก็ยังไม่มั่นใจในทักษะตัวเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาคุณนักเรียนก็มองป้ายของรถสองแถวนะแต่ถ้าใครแทรกมาค่อยๆปล่อยไหลอย่างเงี้ยค่ะอย่าเพิ่งไปเบรกกระทันหันนะคะ เหนือศีรษะเป็นไฟเขียวอยู่เราก็มองตรงไปนะคะ เห็นไหมแถวนี้เขาบอกช่องซ้ายผ่านตลอดด้วยดังนั้นถ้าเกิดตรงไปเป็นไฟแดงก็ไม่ต้องติดสัญญาณไฟนะคะตอนนี้เรารู้สึกว่าใช้ความเร็วจี้มอเตอร์ไซค์มากไปไหมคะ ยังอีก <laughs> มากไป ใช่ถ้าเกิดเขาเบรกกระทันหันนะคะเราจะเบรกไม่ทันไม่ต้องไปขับชิดขวาเหมือนรถสองแถวนะเรามองตรงไว้อะค่ะแล้วก็ค่อยๆโค้งตามเลนตัวเองแต่มองสองแถวไว้เรื่อยๆนี่แหละ ถ้านึกอะไรไม่ออกค่ะมองท้ายคันหน้าไว้แล้วพยายามดึงเราให้ตรงกับเขานะคะแค่นี้เราก็รอดแล้ว อย่าไปมองขอบฟุตบาทนะต่อให้ตาเรามองคันหน้าแต่ถ้าใจเราคิดว่าจะเบียดฟุตบาทไหมอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะไปเบียดนะคะ เนี่ยถ้าเป็นโค้งเรามองไม่เห็นอะไรเลยก็เบาคันเร่งเข้าไปค่ะแล้วมองตามพี่วินไว้ มองแค่พี่วินนะอย่าไปมองขอบพวกนี้นะคะ แล้วยาวที่สุดที่เรามองได้เลยค่ะ ขับเลนซ้ายสิ่งต้องเผื่อใจนะคะก็คืออาจจะมีรถอะค่ะจอดแบบเนี้ยเราก็ต้องแตะเบรกเลยค่ะเพราะเขาแตะเบรกเพื่อจะเลี้ยวเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้ที่เขาแตะเบรกเราต้องถอนคันเร่งด้วยนะ แล้วก็มองยาวๆไปค่ะเลนขวาอย่าไปสนใจเยอะถ้าเขายูเทิร์นมานะโอกาสน้อยมากที่จะมาถึงเรานะคะ แต่ต้องชะลอเวลาถึงจุดยูเทิร์นแบบนี้แหละ ตอนนี้ต้องมองสองแถวไว้เลยนะคะคันไหนก็แล้วแต่ที่อยู่เลนเดียวกับเราจ้องเขาไปเยอะๆเลยแล้วเวลาคันอื่นเข้ามาในเลนเรานะถ้าท้ายเขามาใกล้หน้าเรามากอะค่ะเราต้องเบาคันเร่งเนี่ยสถานการณ์นี้ต้องเบาคันเร่งแต่อย่าไปจ้องเขานะจ้องแค่เลนตัวเองไว้ค่ะ เสี้ยววิที่เราไปมองเขาอะมือจะดึงรถไปหาเขาโดยที่เราก็ไม่รู้ตัวเลย ต่อให้ใครจะเข้ามาหน้าที่เราเว้นช่องให้ห่างค่ะแต่ตายังคงมองอยู่ว่าเราอยู่ในเลนตัวเองไหมนะคะ ไหลตามเข้าไปห้ามหักหลบนะคะ ดูคันนี้แต่เขาไม่ให้ก็แตะเบรกไว้ก่อน โอเคถ้าหน้าเราปิดเขาแล้วอย่างเงี้ยค่ะมองแท็กซี่เลยค่ะอย่าไปออกขวานะกลับมาเลนตัวเองนะคะ ต้องขับตามบล็อกถนนแล้วนะคะตอนนี้ แล้วก็มองแท็กซี่ฟ้าอย่างเงี้ยค่ะไปเรื่อยๆแต่ความเร็วนี้ต้องระวังนะคะเราเริ่มเร็วขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ สังเกตป้ายนะถ้ามีลูกศรสีดำบนพื้นส้มอะค่ะอนาคตเห็นไหมเขาชี้ให้เราออกไปขวาแสดงว่าเลนเราอาจจะตันก็ได้หรือไม่อาจจะไปได้อยู่นะคะก็ดูตามกรอบเส้นที่เขาตีมาให้ใหม่ อย่าไปมองขอบ barrier นะเนี่ยค่ะมองไปตามเส้นมองพื้นมองไกลนิดนึงว่าใครตรงกับเราแล้วผ่านไปช้าๆเผื่อคันอื่นเขาไม่ได้มาตามเลนมาเรา แล้วมองหากระบะสองแถวไว้เหมือนเดิมอะค่ะ แต่ถ้าเห็นใครเขาล้อล้ำเส้นเรามา ก็ชะลอให้เขานะแต่ตอนนี้มองสองแถวไว้แล้วผ่านไปช้าๆอย่างเงี้ยค่ะแค่เราจ้องสองแถวเดี๋ยวหางตาจะบอกเองว่าใครมาบ้าง ตอนนี้ชิดทางไหนมากไปไหมคะถ้าจ้องข้างหน้านี่แหละค่อยๆไปช้าๆถ้าเป็นทางแคบไม่ต้องรีบค่ะ ถ้าใครบอกว่ามันห่างเยอะจังเลยช่างเขานะคะเราต้องเน้นความปลอดภัยไว้ก่อน เดี๋ยวข้างหน้าถ้าเกิดมันออกเป็น3เลนอย่างนี้นะเราก็ขับเลนนี้ไปก่อนนะคะห้ามออกนอกเลนนะแต่ถ้าเส้นมันบังคับให้เราไปซ้ายแบบนี้ค่ะก็ค่อยๆเบี่ยงแล้วมองตรงค่ะยาวๆจะเห็นเลยว่ามี2แถวจอดอยู่และกำลังจะเคลื่อนออกเนี่ยค่ะอย่าไปมองขอบฟุตบาทค่ะมอง2แถวไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมือมันจะไม่ดึงมาตรงนี้เป็นปั๊มน้ำมันระวังรถเข้าออกเหมือนเดิมนะคะแต่ถ้าเรามองแล้วไม่มีใครมองตรงต่อไปเลย อย่างเงี้ยเราถึงทางก่อนไม่ต้องหักหลบนะคะถึงทางก่อนคือยังไงก็คือหน้ารถเราไปถึงทางที่เขาจะออกก่อนแต่ถ้าเขาออกมาได้ก่อนส่วนมากเขาก็จะมาเลยนะคะพื้นไม่เท่ากันอย่าไปหลบนะแค่เบาคันเร่งถือพวงมาลัยนิ่งๆไว้แล้วมองไกลไปข้างหน้าค่ะ เกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ต้องอยู่ในเลนตัวเองให้ได้ก่อนนะคะ อย่าไปมองเข้าไปในซอยเยอะนะมองตรงไว้เนี่ยค่ะก็ชะลอถ้าเขานิ่งเราไปก่อนคือจังหวะมันจะมีอย่างเงี้ยถ้าเขาหยุดปุ๊บเราหยุดอย่างเงี้ยเราต้องค่อยๆไปให้ได้แต่ถ้าเราหยุดอีกทีหนึ่งอะค่ะเขาจะไม่ให้แล้ว บ้านเราจะเป็นอย่างนี้นะคะ สิ่งที่มันยากก็คือตอนที่รถเยอะเราจะต้องโฟกัสรถคันอื่นมากกว่าทักษะตัวเองก็เลยไม่รู้เลยว่าเมื่อกี้เราทำอะไรลงไปบ้างนะคะ อันนี้เราซิ่งไปไหมคะนักเรียนมองตรงไว้นะ อย่างนี้ฉันขับบนทางด่วนไม่ได้แน่ๆถ้าทางด่วนเราขับ120แน่นอนนะคะ ก็มองรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างไว้ค่ะเพราะเขาเป็นรถคันเดียวที่ขับอยู่ในเลนเดียวกับเรา และรถมอเตอร์ไซค์ช้าแน่นอนอยู่แล้วนะคะดังนั้นห้ามใช้คันเร่งเยอะนะ คันนี้ยังมาไม่ถึงทางเราก็มองตรงเลยค่ะ